ดีสู้ๆออกกำลังกายต้องอารมณ์ดีบ้าจ้า ไปวอร์มกันแล้วนะต่อไป
อุตส่าห์แอบรักอุตส่าห์แอบเล็งละแม่ดันกระเตงเอาเมียมาด้วยเสียดายความรอเสียดายความรวยอยากจะใช้ความสวยให้เป็นประโยชน์
ออกข่าวบิดข่าวหน่อยนะบิดข่าวข้ามีข่าวบ้า
เมียมาจะพกเอามาทำไมไงไม่เก็บเอาไว้ไปไหนเป็นโสด หล่อจริงหน้าปิ๊งหน้าโปรด หล่อจังหน้านางยังสดแม้ถ้ามีรีโมทจะกดให้มาคนเดียวเสียดายจริงเชี
เอาหน่อยท้องวะ ไปช้าทำช้าทำได้แข็งแรงเกรงมือไว้เกรงท้อง สลับปับปับปับ
ยว ไม่น่าพกมาด้วย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
พกเมียมาด้วยเหรอฮะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ย
1 2 3 4
พกเมียมาด้วยเหรอฮะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยแหมมาแค่นี้ต้องพกเมียมาด้วย
5 6 7 8 9 10สลับ1 2 3 4 5 6 7
หล่อๆอย่างนี้อยากมีไว้คลอเคลียอยากจะเป็นไม้เดียวไปไหนไปด้วย
8 9 10 1 2 3 4 5
จะพาขึ้นห้างและขึ้นเขาลงห้วย
6 7 8 9 10 แขน
ก็ยอมไปด้วยไม่เคยกลัวด้วยล่ะ
1 2 3 4
อยากมีติดมือไว้สักคนแม่ถ้าใครทำหล่นต้องเสร็จเราแน่ละ
5 6 7 8 9 10 1 2
รวยด้วยหล่อด้วยหุ่นดี
3 4 5 6
เสียดายเสียดายเต็มทีแม่ถ้าเมียไม่มี
7 8 9 10 แขนไป
จะจับตีตราเสียดายเงินดอก
1 2 3
ไม่น่าพกเมียมา
4 5 6 7
พกเมียมาด้วยเหรอฮะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยพกเมียมาด้วยเหรอฮะ
8 9 10 บ้า 1
พกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยแหมมาแค่นี้ต้องพกเมียมาด้วย
2 3 4 5 6 7 8
หล่อๆอย่างนี้อยากมีไว้คลอเคลียอยากจะเป็นไม้เดียวไปไหนไปด้วยจะพาขึ้นห้างและขึ้นเขาลงห้วยก็ยอมไปด้วยไม่เคยกลัวด้วยละ
9 10 บ้า 1 2 3 4 5 6 7
อยากมีติดมือไว้สักคนแม่ถ้าใครทำหล่นต้องเสร็จเราแน่ละ
8 9 10 ประสอบบ้า1
รวยด้วยหล่อด้วยหุ่นดี
2 3
เสียดายเสียดายเต็มทีแม่ถ้าเมียไม่มี
4แข็งแรงแข็งแรง5 แข็งแรงแข็งแรง
จะจับตีตราเสียดายเงินดอก
6 7 8
ไม่น่าพกเมียมา
9 10เอากดขนาดท้องคือ1 2
พกเมียมาด้วยเหรอ
3
พกเมียมาด้วยเหรอเนี่ย
4
พกเมียมาด้วยเหรอ
5
พกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยแหมมาแค่นี้ต้องพกเมียมาด้วย
6 7 8 9 10กดบ้า1กดบ้า2กดบ้า3 4 5 6 7 8 9 10สลับป้า1 2 3
บอกกันดังๆใจดวงนี้มีเพียงเธอ
4 5
บอกกันแบบเบอร์ฉันรักเธอเต็มเหนียว
6 7 8 9
เต็มเหนียวไปเลยพี
10ต่อ่ไปส้นเท้าขึ้น
เต็มที่ไปเลยเธอ
ครับเลย1
จริงจังพอใจใส่ให้เต็มพิกัด
2 3
ไม่ต้องประหยัด
4แข็งแรง
ให้เยินเยอะ
5
อย่าไปมัวอ้อมมือหรืออ้อมมือเธออย่าทำยึกยัก
6 7 8
จะรักใคร
9 สองข้างไป
บอกกันดังๆใจดวงนี้มีเพียงเธอบอกกันแบบเบอร์ฉันรักเธอเต็มเหนียว
2 3 4 5 6 7
เต็มเหนียวไปเลยพี่
8 9
เต็มที่ไปเลยเธอ
10ล็อกลงไป 1 2
ลังเลทำไมใส่ให้ดังระเบิด
3 4
ให้เต็มแรงเกิดเลยดีไหมอย่ามาเกรงใจกันสร้างสรรค์ไป
5 6 7 8
ใจอย่าทำยึกยัก
9
จะรัก
10 2 1 2
เธอ บอกกันดังๆใจดวงนี้มีเพียงเธอบอกกันแบบเบอร์ฉันรักเต็มเหนียว
3 4 5 6 7 8
เต็มเหนียวไปเลยพี่
9 สิบกันไป
เต็มที่ถ้ามีเงิน
1 2
ลงทุนทำไปและไว้ใจกล้าหน่อยเดี๋ยวงานจะกล่อยถ้าคอยเชิญอย่าไปทำรอรีถ้ามีเงินเชิญอย่ามัวกักจะรัก
3 4 5 6 7 8 9 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ขึ้นลง1 2 3 4 5 6 7
บอกกันดังๆใจดวงนี้มีเพียงเธอ
8 9
บอกกันแบบเบอร์ฉันรักเต็มเหนียว
2 1 2ถึงขึ้นนะ3
เต็มเหนียวไปเลยพี
4ให้กำลังใจครับ 5
่ เต็มที่ไปเลยเธอ
6 7
ลังเล
8
ทำไมใส่ให้ดังระเบิดให้เต็มแรงเกิดเลยดีไหมอย่ามัวเกรงใจกันสร้างสรรค์ไปใจอย่าทำยึกยักจะรัก
9 10 ยก 1 2 3 4 5
เธอ
6 7
บอกกันดังๆใจดวงนี้มีเพียงเธอ
8 9 มือบ้ามือ
บอกกันแบบเธอฉันรักเต็มเหนียว
1 2 3ออกแรง
เต็มเหนียวไปเลยพี่
4 5เต็มเหนียวไปเลย 6
เต็มที่ถ้ามีเงิน
7 7
ลงทุนทำไปและหัวใจกลางหน่อยเดี๋ยวงานปล่อยอย่าจะค่อยเชิญอย่าไปทำรอรีถ้ามีเงินเชิญอย่ามัวแทงกักจะรัก
8 9 10ไปขยับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4
กัน บอกกันดังๆใจดวงนี้มีเพียงเธอ
5 6 7 8
บอกกันแม่เบอร์ฉันรักเธอคนเดียวบอกกันดังๆใจดวงนี้มีเพียงเธอ
9 10 ย้ำต่อ หายใจเข้าปอดลึกๆสดชื่นนะ
บอกกันแม่เบอร์ฉันรักเธอคนเดียว
ปึ๊บ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป ศอกไหล่แขนหน้าท้องขมวไว้เดินเดินท้ายฝั่งไป โอเคสดชื่นสดชื่น ฮะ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  โอเค ก้าวเท้าไปข้างหน้าก้าวเท้าไปข้างหน้า 1 1 2 2
วันแรกก็จะโดนสละตายแหละตายแล้วอะไรกันวะ
3 3 4 4 5 5 6 6
วันแรกก็จะโดนสละตายแหละตายแล้วอะไรกันวะ
7 7 8 8 9 9 10ไปลงไป1 1 2 2 3 3 4 4
วันแรกที่เจอกันเลย
5 5 6 6
เขาเอ่ยทำมองจังตา
7 7 8 8
มองไม่พอ
9 9
ยังจ่อให้ฟัง
10ปากข้าง
คุยจริงจัง
1 1
ดังโฆ ษณา
2 2 3 3 4 4
ไอ้นั่นก็ดีไอ้นี่ก็งามอุตส่าห์เดินตามเลี้ยวหน้าแฟนตา
5 5 6 6 7 7 8 8
ก็มีห่อไว้ไป
9 9 โอ้
ของใช้
1
ประจำจำมา
2 3 4
วันแรกก็จะโดนสลัดตายแหละตายแล้วอะไรกันวะ
5 6 7 8 9 10 1 2
วันแรกก็จะโดนสลัดตายแหละตายแล้วอะไรกันวะ
3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 7
ตอนแรกก็ยังมั่นใจ
8 9 2 1
ได้ใจ
2 3
ขยบเข้ามา
4 5
คุยว่ารวยต้องช่วยคนดัง
6 7 8 9
มือแม่วางข้างเอวเอวอา
10จำไป สดชื่นสดชื่น โอ้ อย่างไรนะให้กำลังใจนะสู้สู้
พูด เกี่ยวกับโรงแรมอุตส่าห์นะ
เป็นไงบ้างครับ
ยังลอยหน้า
ไหวใช่ไหม โอเค
เริ่มแรกจะลุย
วันนี้ใช้เวลาประมาณ8 นาทีละ
อุ๊ยอะไรกัน
ครึ่งทางกว่าแล้วนะเอา15 นาทีพอนะจ๊ะ
วันแรกก็จะโดนสลัดตายแหละตายแล้วอะไรกันวะ
โอเคข้อหนึ่ง ไปสลับนะ ใช่ป่ะ
วันแรกก็จะโดนสลัดตายแหละตายแล้วอะไร
1 2 3 4 5 6
กันวะ
7 8 9 10 1 2 3 4 5
วันแรกที่เจอกันเลย
7 8 9 10ข้าม
เขาเอ่ยทำมองจัง
1 2 3 4
มองไม่พอยังต่อให้ฟัง
5 6 7 8
คุยเก่งจัง
9 10
ดังโฆ ษณา
1 2 3 4 5 6
ไอ้นั่นก็ดี
7 8 9 10ไปข้างหน้าว่า
ไอ้นี่ก็งามผู้สาว ไม่
1
แฟนตา
2 3 4 5
ก็มีห่อไว้ไป
6 7
คงใช้ประจำทำมา
8 9 10 1
วันแรกก็จะโดนสละตายแหละตายแล้วอะไรกันวะ
2 3 4 5 6 7 8 9
วันแรกก็จะโดนสละตายแหละตายแล้วอะไรกันวะ
10โอเค ยับอ่ะสดชื่นนะ ตายแล้วอะไรกันวะ โอเคไหวใช่ไหม
ตอนแรกก็ยังมั่นใจ
ออกท่านะ แขนล็อกไว้ อุ๊บ
ได้ใจขยับเข้ามา
ขยับเข้ามานะ
คุยว่ารวยก็ช่วยสักดังมือแม่วางข้างเอว
แขนจะว่าปุ๊บ โอเค 1
อา
2 3
มาพูดเสียวเกี่ยวกับโรงแรมผู้ตาทำละแม่ยังลายหน้า
4 5 6 7 8
เจอวันแรกลุย
9 โอ้
อะไรกันอา
1
วันแรกก็จะโดนสละตายแหละตายแล้วอะไรกันวะ
2 3 4 5
วันแรกก็จะโดนสละตายแหละตายแล้วอะไรกันวะ
6 7 8 9 10ขึ้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคยาบา สุดที่นะ โอเคออกข้าบ้า ยาบ้าแขน
หนูเพิ่งรู้ว่าดีดีรู้อย่างนี้โอเคไปนะ
1 2 3 4 5 6 7
ตอนแรกไม่นึกว่าเสียเห็นแต่อาเฮียมาส่งยิ้มทุกวันนึกว่าเป็นเสือผู้หญิง
8 9 10 1 2 3
มาทำตุงติงหนูเลยทุกวัน
4 5
เพิ่งรู้ว่าเฮียดีจังสตอนแอบสตังติดหนูครั้งเป็นพัน
6 7 8 9
หนูเพิ่งรู้
10 ป่ะ
ว่าดี
1
ดี รู้อย่างนี้โอเคไปนะ
2 3 4 5บ้า6 7
ถึงแม้เฮียจะไม่หล่อใจทองเต็มคอรถก็มีหลายคันเห็นมาท่าทางของเฮีย
8 9 10ยาบาสดชื่นนะ บ่ายสดชื่น
เหมือนนี้เมียก็แปลไม่อัน หากรู้ว่าไม่มีเมียสมัคร
โอเค ตอนนี้ได้10 นาทีนะอีก 4นาทีไหวใช่ไหม
ไปแล้วตั้งนานหนูเพิ่งรู้
โอเค ย่อ
ว่าดีดี
ย่อ
รู้อย่างนี้โอเคไปนะ
ย่อ 1 2 3 4 5ตั้งแต่ท้องไว้6 7 8 9 10อ่ะแขน
หาใครดีเหมือนเสียไม่มีลูกเมียงั้นก็พอเป็นกัน
1ตลอกป่ะ 1 2 3 4
ไม่หล่อแต่นิสัยดี
5
ได้แฟนแบบนี้หนูรักตายเลยนั้น
6 7 8
หนูกลัวไม่กล้าไว้ใจไม่อยากก็มีอะไรหนูลองไปด้วยเมื่อวาน
9 ดันขึ้น up 1 2 up 3 4
หนูเพิ่งรู้ว่าดีดี
5 6 7
รู้อย่างนี้โอเคไปนะ
8 9 10ไปจับดึง1 2 3 4
รักหนูคนเดียวนะเสียคนอย่างอาเฮียช่างดีเพราะครบครันคอยเจอแต่เสียเมื่อไว้ต้องหากำไร
5 6 7 8 9 10 ไปดึงขึ้น 1
หวังถอนทุนมา
2ข้อศอกนะไหล่หลัง 3 เป็นท้องว่า
หากเจอคนดีอย่างเฮียคงได้แฟนเสียสบายแล้วตั้งนาน
4 5 6 7 8 9ยก 1 2ยกขึ้นมาพับไหล่ถึงหัวไหล่ได้3แขนแรก4แขนแรก5 อึ๊บ
หนูเพิ่งรู้
6
ว่าดีดี
7แขนแรกสุดท้ายแล้ว 8
รู้อย่างนี้โอเคไปนะ
9ยกมายก ตะเบอร์แบบไป
รักหนู
เขย่าเขย่า
คนเดียวนะเสียคนอย่างอาเฮียช่างดีเพราะ
เขย่าเขย่า
ครันคอยเจอแต่เสียมือไว้
ก็บ้า 1 2 3
จังหากำไร หวังถอนทุนมา
4 5 เท้าเข้าไปเคาะ
หากเจอคนดีอย่างเฮียคงได้แฟนเสียสบายแล้วตั้งนาน
เคาะ 5 6 7 8 9 10 1
หนูเพิ่งรู้ว่าดีดี
2 3 4 5
รู้อย่างเงี้ยโอเคไปนะ
6 8 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9งัด1 2 3งัด4 5 6 7 8 9 10
ขึ้นเอา ขึ้นเอา
1 2 3 4
ขึ้น ขึ้นเอาไอ้ของของเราที่มีราคา
5 แล้ว 7 7แล้ว 8 9 ศอก
เอาเปรียบมากจังเลยนะ
ศอก ไอ้ศอกศอกศอก 2 3
ดูของเขาสินะเอาขึ้นเอาขึ้นเอา
5 6 7
เอาขึ้นเอาขึ้นเอา
8 9 10 1 2 3 4 5 6 8 9 9 1 2
มะละกอพริกหอมไชเท้าฟักแฟงน้ำเต้าใบกระเพราแตงกวา
3 4 5 7 8 9 10
มะนาวมะกรูดขิงข่า
1 2 3
ทั้งข้าวทั้งปลาซื้อก็มาจากลาว
4 5 8
ต้นทุนแค่ไม่กี่บาท
9 เอ
พอลงตลาดขึ้นห้างห้างเท้า
1 2 3 4 5
ซื้อเราละให้เรานิดเดียว
6 7 8 9 10
ซื้อเรากดเราไม่มี
1 2
ก็ดูสินี้
3 4
เขาเอาเปรียบเรา
5 6 7
ขึ้นเอา
8 9
ขึ้นเอา
10 บอกว่ายก
ขึ้นเอา
ไปขึ้นเอาขึ้นเอา
ขึ้นเอาไอ้ของของเราที่มีราคา
โอเคสุดท้าย2 นาทีนะจ๊ะ
เอาเปรียบมากจังเลยนะ
จับ โอ้ จับ
ของเขาสินะเอาขึ้นเอาขึ้นเอา
ขึ้นเอาขึ้นเอา โอ้ย
เอาขึ้นเอาขึ้น
เอาขึ้นเอาแข็งแรง 1 2 3 4 5 6 7 แขน1 2 3 4 5 6
รัฐบาลชุดไหนชุดนั้น ก็คุยกันลั่นจะแก้ให้เรา
7 8 9 10 1 2 3
ไม่เห็นเป็นปีเป็นคลุย
4 5 6
มองขึ้นลุยลุยดีแต่คุยแต่เมา
7 8 แขน
ไปมัวนั่งสับประงก
1 2 3 4 5 6
หรือมัวไปถกเถียงกันอยู่เล่า
7 8
พวกเราเลือกเจ้าไปเป็น
9 แล้ว 1 2 3 4 5 6
อยากเห็นบ้านเมืองเลิกไกล แต่ที่ในด้านซ้ำร้ายถูกเผา
7 8 9 10ไหล่ 1 2 3 4 5 6
ขึ้น ขึ้นเอา ขึ้น ขึ้นเอาไอ้ของของเราที่ไม่มีราคา
7 8 9 10 1 2
เอาเปรียบมากจังเลยนะ
3 4 5 6 7 8 9
ดูของเขาสินะเอาขึ้นเอาขึ้นเอา
10มาไหล่ 1 2 3 4
เอาขึ้นเอาขึ้นเอา
5 6 7 8 9 10แขน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ย่ำไปเดิน
เนื้อหมูปลาทูกุ้งกุ้งขึ้นจนสะดุ้ง
เอาไปได้ป่ะ
ถุงข้าวเปล่า
1 2 1 2 3 4
แม่น้ำมันรถเมาเสื้อผ้าบ้านเช่าบุหรี่เหล้าขึ้นใหญ่
ไปได้ป่ะ 3 4
ค่าแรงไม่ขึ้นเลยท่านเงินเดือนเงินดานไม่เห็นขึ้นเข้าไป
5 6 7 8
วิทยุทีวีขึ้นได้
9 10 แปดข้าง
อย่างอื่นทั้งคืนขึ้นได้แต่ค่าตัวแพงทำไมไม่ขึ้นบ้างเรา
1 2 3 4
เอา ขึ้นเอา
5 6
ขึ้นเอา ขึ้นเอาไอ้ของของเราที่ไม่มีราคา
7 8 9 10ต่อไปข้างหลัง
เอาเปรียบมากจังเลยนะ
1 2แล้ว
ดูของเขาสินะเอาขึ้นเอาขึ้นเอา
5 6
เอาขึ้นเอาขึ้นเอา
7 8 9 10ไปยัง ไปเย็น ไป2 นาทีคูณดาวไปคูณดาวนะ
ขอให้ด้วยขอให้ด้วยขอให้ด้วย
โอเค หายใจเข้าบลึกๆนะจ๊ะ โอเค ห่อให้ด้วยนะ สุดๆหายใจเข้าบลึกๆสดชื่นสดชื่น เป็นไงวันนี้ได้เหงื่อกันแล้วยัง หายใจเข้าบลึกๆให้กำลังใจนะสู้ๆ โอเคหงายฝ่ามือขึ้น ขึ้นมาท้องวันละยืดให้สุด สุดแล้วยังขึ้นมาท้องแล้วยังแขนตึงหรือเปล่าหายใจเยอะหรือเปล่าอารมณ์ดีไหม โอเคพับลงมาที่ท้ายทอยแล้วหยิบเบ็ดขึ้น1 2หายใจออกหายใจเข้ามาก3ไม่กลั้นหายใจนะครับ4 5 6 6แล้วจ้า 7 8 9 10โอเคออกข้างยืดไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอายืดขึ้น เอาแขนมือเอ็นไว้บนข้างลำตัว ค้างไว้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9และ10อีกข้างนะยืดไป แขนจะต้องตึงอย่าลงให้ได้ตาม ค้างไว้1 2 3 4 5 6 7 8 9และ10เอาไปเคลื่อนช้าๆ 1 2 3สดชื่นนะ 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปย่อแยก แขนมือ ขึ้น โอเคลงมาแบบนี้ 1 2สดชื่นนะ 3 4 5 6 7 8 9 10แบบไปย่อแขน 1 2 3 4แล้ว 5 6แล้ว 7สดชื่น 8 9 10โอเคกดลงมากดหลังลงมากดให้คางต่ำกว่าเข่า กดให้คางต่ำกว่าเป้ากางเกงแล้วกดลงมาให้ต่ำค้างไว้กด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  ค้างประมาณ8 ถึง 10 วิ กดให้กดศีรษะต่ำกว่าเป้ากางเกง ค้างไว้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอาขึ้นมาเท้าชิด เท้าชิดบ้างแยกหนาแล้วยืดจับมือ หายใจเข้าปอดลึกๆเอาไป ขานะ ต้นขาหนีบไว้ โอเคแต่ไหมทำได้อยู่ทำได้ทำได้ทำได้อีกข้างหนึ่ง ทำได้ใช่ไหมได้ใช่ไหมสู้ๆโอเคไปเคลื่อนช้าๆ เห็นไหมทำได้อยู่1 2ไม่ต้องกลัวออกกำลังกายต้องทำได้3 4แล้ว 5ได้เหงื่อไหม อ๋อได้เหงื่อ6 6แล้ว 7สดชื่นสดชื่น8สดชื่นสดชื่น9 10โอเคมาย่อแขน ขึ้นบีบก้นแดะเอาขมิบก้นและแดะ1บีบเข่าแดะ2ไป3แล้ว4แล้ว5แล้ว6แล้ว7ไปยังได้8ยังได้9ยังได้10โอเคสะบัด โอเคนะสู้ๆเดี๋ยวนะครับสวัสดีครับเห็นไหมสู้ๆสู้ๆสู้เยี่ยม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  เราเจอกันอีกนะอาทิตย์หน้านะครับ ถ้าใครดูแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดไลค์อีก กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับบอกเพื่อนบอกพรรคพวกด้วยนะบอกเพื่อนๆกดไลค์เพื่อนได้ออกกายด้วยกดแชร์ให้เพื่อนได้ออกกายด้วยนะครับโชคดีโชคดี